สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดสะสมนะครับ แล้วก็มีดที่ผมเก็บไว้นะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ มีดที่ผมเก็บไว้ก็จะมีนี่ครับ2เล่มสุดท้าย ตัวนี้นะครับพิเศษเลยนะครับ เก็บไว้ตั้งนานนะครับ วันนี้ลองนำมาแบ่งดูนะครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างจะแพงหน่อยเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันดีกว่าครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่1กันนะครับ อันนี้เป็นนำมาแบ่งนะครับ เล่มที่1นะครับ เดี๋ยวผมวัดความยาวแป๊บหนึ่ง เป็นสไตล์มีดเหน็บนะครับ ออกสไตล์งานม้งนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับอยู่ที่ 11.2 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.4 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 4 มิลนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กใบผานไถนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ปลอกคอเป็นปลอกคอสแตนเลสนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้มะเกลือนะครับ ไม้มะเกลือแก่นะครับ นี่ครับ 11.2 นิ้วนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ 1,100 บาทครับ 1,100 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มาพร้อมกับฝักไม้มะเกลือเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูฝักครับ นี่ครับฝักไม้มะเกลือ ดูการแกะลายครับ แม่แกะลายเนียนมากครับ แค่ 1,100 เองนะครับ นะครับ แกะลาย อยู่4ชั้น4เปาะนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นการแกะมือนะครับ นี่แกะลายแกะมือนะครับ 1,100 บาทนะครับ ตอนแรกก็จะขาย 1,200 1,100 ก็พอละนะครับ สวยงามมากครับ น่าใช้และน่าสะสมนะครับ ต่อไปเล่มที่2ครับ ตัวนี้ก็เป็นใบผ่านไถเหมือนกันครับ เป็นมีดสุยเล็กครับ ด้ามตรงนี้เป็นไม้พยุงนะครับ ต่อด้วยเขาควายนะครับ นี่ไม้พยุงต่อเขานะครับ ใบมีดนะครับ เล่มที่2นะครับ อยู่ที่ 6.8 มิลนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 1.4 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 4 มิลนะครับ นี่ดูฝักครับ ฝักไม้พยุงนะครับ แกะลายครับ สวยมากดูท้ายเนี่ยท้ายด้ามไอ้ท้ายฝัก แกะลายแกะมือสวยมากนะครับ ตัวนี้ลดราคาพิเศษเลยนะครับ ลดราคาพิเศษเลยนะครับ 1,100 บาทนะครับผม 1,100 บาท 1,100 บาทพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ มี2เล่มนะครับ มี2เล่ม ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าด้ามต่อนะครับเป็นไม้พยุงฝักไม้พยุงนะครับเป็นเซตไม้พยุงแต่เราต่อด้วยเขานะครับเขาควายนะครับ นี่ครับดูการ แกะลายครับ แกะลายสวยงามมากนะครับ เล่มนี้ใบยาวอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 1.4 นิ้วนะครับ สันก็อยู่ที่ 4 มิลนะครับ เป็นเหล็กใบผานไถนะครับ 1,100 บาทนะครับผม เรามาดูไฮไลท์ครับตัวนี้ครับ นี่ สวยมากครับ ไม้พยุงนะครับ ตอกหมุดโมเสสนะครับ รูตรงนี้นี่เจาะโคตรยากเลยนะครับ เจาะยังไง ไม่ให้เหล็กนี่มันหักนะครับแต่ก็หักไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับ ตรงสันนี่หักไปแล้วนะครับ แต่มันไม่เป็นไรครับมันโอบเรียบร้อยแล้วครับนะครับ โอบฝักไม้พยุงนะครับ สวยงามมากครับ อันนี้ก็เป็นมีดสะสมนะครับ นี่ของรักของห่วงเลยนะครับ มีดสะสม ก็ ถ้าเพื่อนๆเอาก็ราคา 1,300 บาทกันแล้วกันครับ แบ่งไปนะครับ 1,300 บาทเพราะว่าผมชอบเก็บมีดใหญ่นะครับมีดเล็กผมก็มี K353 ไว้ละมาดูครับนี่ตัวนี้ครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ใบมีดนะครับถ้าวัดจากโคนนะครับเอาวัดจากสันดีกว่าครับยาวอยู่ที่3นิ้วนะครับ3นิ้ววัดจากสันไปนะครับ3นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 1.8 นิ้วนะครับ สันอยู่ประมาณ 2.5 มิลนะครับ น่ารักตะมุตะมินะครับ เอาไว้ซอยกันนะครับ ควงเล่นนะครับ งานน่ารักนะครับผม นะครับ 1,300 บาทเนาะเมื่อกี้ผมพูดว่า 1,300 บาทนะแบ่งไปนะครับ 1,300 บาท น่ารัก อันนี้มีดพกของจริงเลยนะครับ ต่อไปครับไฮไลท์ครับที่ผมเก็บไว้อันนี้ค่อนข้างจะแพงนะครับ ตัวนี้เหล็กตลับลูกปืนนะครับ เหล็กตลับลูกปืนนะครับ เหล็กตลับลูกปืนญี่ปุ่นนะครับ ความยาวอยู่10 นิ้วนะครับ ใบกว้าง2 นิ้วครับ สันอยู่ประมาณ6 มิลครับ6 มิลครับ 5.5 มิล ถ้าวัดจากโคนนี่6 มิลถ้าวัดตรงนี้ 5.5 มิลนะครับ แต่มันไม่ใช่ประเด็นครับเพราะว่า โดยรวมมันผ่านสอบผ่านนะครับทดสอบการฟันไม้มาแล้วนะครับ นี่ครับรอยฟันไม้ นะครับเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ตัวนี้จริงๆเราตอกขึ้นมาใหม่นะครับตอกขึ้นมาใหม่แต่ว่าเราตอกทับรอยเดิมนั่นแหละครับ ตอกทับรอยเดิมมันก็เลยดูเป็นการตอก แต่ว่าจะตอกไม่ตอกมันก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กตลับลูกปืนแน่นอนนะครับ 100% นะครับผม ปลอกนะครับเป็นปลอกทองเหลืองรมดำนะครับ ด้ามนะครับไม้พยุงนะครับ ตัวด้ามสวยงามมากไม่มีทิฏฐินะครับ รัดปลอกหัวท้าย เซตปลอกนี่ก็แพงมากแล้วนะครับ เหล็กตลับลูกปืนนะครับ เซตนี้เป็นเซตไม้พยุงนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝักครับ ฝักหวายนี่เป็นหวายแท้นะครับเป็นหวายเนี่ยเป็นถักปอกเก้านะครับนี่เป็นปอกเก้า ก็ไปจ้างเขาถักมานะครับ แต่แค่ฝักนี่ครับโอ้โหดูเนียนนะครับเนียนเป็นงานจดประกอบเนี่ยเขาเรียกว่างานจดประกอบจดประกอบทุกอย่างก็คือช่างที่ไหนเก่งนะครับช่างที่ไหนเก่งด้านไหนไปจ้างให้ช่างนั้นทำนะครับ ง่ายดีไหมครับต้นทุนมันก็จะสูงใช่ไหมครับเขาเรียกว่างานจดประกอบ เล่มนี้ราคา 4,000 บาทครับ 4,000 บาทครับผม เล่มต่อไปครับตัวนี้ก็เป็นงานจดประกอบครับ ใบมีดเป็นของช่างเหมราชนะครับ สไตล์มีดแคมป์หรือมาเชเต้นะครับ มีดตราไดโนเสาร์นี่ครับเขาเรียกว่ามีดไดโนเสาร์ โลโก้ของช่างเหมราชนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ถึงแม้จะเป็นเหล็กแหนบแต่ว่า ช่างเหมราชเนี่ยโลโก้ไดโนเสาร์เนี่ยเขาเป็นช่างที่ เก่งกาจความสามารถนะครับแล้วก็แบรนด์ครับแบรนด์เขาดีแบรนด์เขาดังนะครับ แบรนด์ดังมากนะครับถึงแม้จะเป็นเหล็กแหนบนะครับแต่ราคาแพงกว่าเหล็กตลับลูกปืนนะครับ เนี่ยงานนี่เนียนเนียนมากรูปทรงนี่คือได้ครับ ดูแล้วมันสื่อถึงอารมณ์ครับนี่ครับ เป็นใบมีดที่ดูแล้ว มีจิตวิญญาณมีอารมณ์นะครับดูแล้วมัน สื่อได้ถึง อะไรบางอย่างนะครับมันไม่เหมือนกับมีดทั่วไปนะครับรูปทรงเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ เอาใบยาวอยู่ที่ 11.5 นิ้วนะครับ ใบกว้าง 2.2 นิ้วครับสันอยู่ประมาณ 5.5 มิลนะ 5.5 มิลใกล้ๆ 6 นะครับ ปลอกคอเป็นปลอกทองเหลืองนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปย้อมดำ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับเดี๋ยวจะเอาน้ำยากัดนะครับ กัดเหล็กให้มันดำกัดทองเหลืองให้มันดำนะครับ แล้วก็ด้ามนะครับเป็นด้ามไม้พยุงนะครับ ด้ามไม้พยุงแกะนะครับแกะลาย เป็นรูปท้าวเทพสุวรรณนะครับ ท้าวเทพสุวรรณนะครับ สวยงามมากนะครับ ด้ามกับสีดำนะครับฝักกับสีดำนะครับ แกะสวยมากครับครับท้าวเทพสุวรรณ แม่มัน สื่อถึงอารมณ์บางอย่างจริงมีอารมณ์ร่วม ดูแล้วเหมือนกับมีชีวิตนะครับเป็นมีดที่มีชีวิตนะครับ ฝักครับ ฝักก็ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ สีโทนออกดำนะครับแต่ไม่ได้ดำสนิทนะครับ ดำแล้วมีลายเนื้อไม้นะครับ มีลายเนื้อไม้นะครับ ตรงนี้เป็นกิฟต์เซตของปลอกนะครับ นี่ ปลอกทองเหลืองนะครับนี่คือกิฟต์เซตนะครับ ท้าวเทพสุวรรณนะครับ สวยงามมากนะครับ ใบมีดมันแพงนะครับ ด้ามแกะก็แพงนะครับ ปลอกทองเหลืองก็แพง อะไรก็แพงนะครับ เซตนี้ 5,000 บาทครับ เซตนี้ 5,000 บาทนะครับ ใบยาว 11 นิ้วครึ่งนะครับ มาเอาละครับ เพื่อนๆชอบเล่มไหนนะครับ ทักได้นะครับ เดี๋ยวผมทวนรายละเอียดอีกทีนะครับ เล่มที่ 1 1,100 2 3 1,100 นะครับ เล่มที่ 4 นะครับ 1,300 นะครับ ตอนแรกกะจะขาย 1,500 เอา 1,300 พอละนะครับ เล่มที่ 5 นี่ ตลับลูกปืนนะครับ ไม้พะยูงนะครับ อยู่ที่ 4,000 นะครับ เล่มที่ 6 นี่ 5,000 นะครับผม สนใจเล่มไหนทักทายมาได้นะครับ สวัสดีครับ